สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม นี่ครับ พามาดู แมก้า Jo7e นะครับ210 ปั๊มสายคอมมันเร็วครับผม ก่อนที่จะไปดูนะครับผมเดี๋ยว พาดูชุดแต่งกันก่อนครับผม กระจกด้านขวาชุบโครเมียมจากนอกครับด้านซ้ายครับผม3บานครับผมชุบ นะครับเก่านอกมาเลยครับผม แล้วก็แก้ม แล้วก็กันชนนะครับไฟ นี่ครับแล้วก็กระจังตรงนี้ครับผม จากนอกครับตัวนี้ด้วยครับแล้วก็ใต้กระจกครับนี่ครับ สภาพสวยๆครับแล้วก็ตัวนี้เขาเรียกอะไรครับผม บังตอหรือเปล่าครับตรงนี้ครับ สวยๆครับนี่ครับ ก็สีสวยๆเลยครับ อันนี้ครับผม นี่ครับสีสวยๆครับ 7E คอมมันเร็วครับผม210ครับ คัสซียาวมากครับ อันนี้ต่อเป็นรถล่องได้นะครับ คัสซีสวยครับ สวยมากครับดูแหนบครับ มาจากนอกครับ ดูเครื่องครับแห้งกริบครับผม เครื่องแห้งมากครับ ภาพ โอเคเลยครับคันนี้ครับสวยครับ ภายในครับ ตรงนี้เป็นรถเพื่อนสมัยเรียนครับผม มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับผม นี่ครับภายในครับผมสวยครับคันนี้สวยสะอาดมากครับภายในครับ ภายในสะอาดมากครับ เบาะแต่ง VIP ให้เรียบร้อยครับผม ก็เหลือตกแต่งครับผมเช็ด ลงน้ำยงน้ำยาครับผมใครที่สนใจเข้ามาดูได้ครับที่อู่ก้องเกียรตินะครับผม อันนี้เป็นหัวแคป อันนี้เป็นหัว FD หัวแคปครับผม210คอมมันเร็วเทอร์โบครับผม 7E ครับผม210คอมมันเร็วเทอร์โบนะครับผมนี่สำหรับคันนี้ครับ สวยมากครับ ด้านใต้ไม่มีผุครับผมนี่ครับ คัสซีสวยครับผม เก่านอกมาเลยครับ สั่งสเปคได้นะครับผมใครสนใจก็มาสั่งสเปคได้ พูดคุยเรื่องราคาได้นะครับผมตกลงราคาได้ราคาย่อมเยาครับจับต้องได้ครับผม ที่อู่ก้องเกียรติครับผม เพื่อนตอนสมัยเรียนครับผม ใครที่สนใจก็แวะเข้ามาดูได้ครับอันนี้ก็จะมีพวกหัวปลาดุก คันนั้นพร้อมใช้นะครับผมคันนั้นพร้อมใช้ได้รีวิวไปในคลิปก่อนแล้วนะครับ คันนั้นพร้อมใช้นะครับ 7E หัวตอนเดียวนะครับผม กระบะ3 เมตร 80สำหรับคันนั้นนะครับผมใครที่สนใจแต่งพอประมาณครับตาม ที่เห็นนะครับผม 73 74นะครับผมเข้ามาดูรถได้รถพร้อมใช้นะครับผม ไปทดลอง มาทดลองที่อู่ได้นะครับผม ตอนนี้ทางอู่ก็เอาไปทดลองแล้วนะครับผม นี่ครับสภาพดูคันนี้ครับ สวยครับคันนี้สวย เดี๋ยวจะพาดูข้างในอีกรอบหนึ่งครับอันนี้เปิดไม่ได้ ฝั่งนี้เปิดไม่ได้ สวยครับสวย อยากให้เข้ามาดูตัวจริงครับรถตัวจริงครับ นี่ครับที่อู่ก้องเกียรตินะครับผม เบอร์โทรนะครับ 097 032 9355 นะครับผม 090 296 2332 นะครับผมเข้ามาดูได้นะครับผมรถตัวจริงที่อู่ก้องเกียรตินะครับผม ถือว่าตามที่สอบถามราคานะครับราคาดีครับราคาไม่แรงครับผม กล้าฟันธงได้เลยนะครับมาดูรถที่อู่ก้องเกียรติได้นะครับผมหรือว่าสนใจต่อกระบะดำ ข้อเกษตรข้ออะไรก็แวะมาพูดคุยครับผมนี่ครับรถทางอู่ก็จะมีตอนนี้มีอยู่4คันให้เลือกครับผม เมก้า แคป นะครับผม 7E เทอร์โบ 210 เทอร์โบความมันเร็วนะครับแล้วก็หัวปลาดุกครับผมหัวปลาดุกจะมี2คันนะครับผม นี่ครับหัวดำกับหัวเขียวแล้วก็ คันนั้นจะเป็น 7E หัวตอนเดียวครับผม210เทอร์โบคอมมันเร็วนะครับผมหัวตอนเดียวแต่งพร้อมใช้งานนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ bye bye ครับ สวัสดีครับ